สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า CBR 650F นะครับผม คันนี้ปีคศ2015 แท้เลยนะครับผมสีดำนะครับ หล่อๆเลยครับท่อฟูลั่นๆเลยนะครับ ท้ายเป็นท้ายแต่งนะครับผม ครบชุดเลยครับหล่อมากครับเบาะแต่งนะครับมีเบาะคนซ้อนตรงนี้ให้อีกนะครับผม มีครบนะครับ มีกันลื่นข้างถังนะครับ ปลอกแฮนด์มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ชิวหน้าเนียนๆเลยครับชิวหน้าแต่งนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับผม นี่ไล่สายเลยนะครับผม ครับหล่อๆเลยครับ นี่นะครับ สายถักนะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับผม เลขไมล์คันนี้ 39,000 นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง หล่อๆเลยครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับผมคันนี้ราคาที่ 145,000 นะผมคันนี้ปีคศ2015 แท้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ